ทำไมรัฐมนตรีบางคนถึงเก่งจังเลย เป็นได้หลายกระทรวงเลย ประเทศไทย
เป็นทีละกระทรวงไม่เป็นไรหรอก
เป็นทีละกระทรวง
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นหลายกระทรวงไม่ได้รัฐมนตรีสามกระทรวงสี่กระทรวงไม่
ค่ะ
ก็เป็นทีละกระทรวง
แต่ก็จะมีแบบอ่าตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี ควบกับรัฐมนตรีอันนั้นนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องการบริหารราชการในฐานะรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องเก่งไม่เก่งอย่างเดียว นะมันอยู่ที่ความเอาใจใส่ประสบการณ์แล้วก็บริหารจัดการต้องดูเรื่องคนเรื่องอะไรคือก็ก็มีอาวุธพร้อมแหละ
ค่ะ
นะเราอย่าไปดูถูกคนที่เขา ได้มีโอกาสทำตรงนี้ ต้อง ต้องเจริญมุทิตาจิต
แปล
พลอยยินดีไปเขาด้วย
พลอยยินดีค่ะ
ไม่ใช่อิจฉาริษยา
อืม
เราอย่าไปเราอย่าไปเพ่งโทษ คนไม่ดีจริงๆไปทำงานแล้วมันก็ล้มเหลวแหละ
ค่ะ
คนที่เขาพอทำงานได้เนี่ยได้ไปทำก็ได้ฝึก ได้พัฒนา
ค่ะ
ไม่เคยมีใครเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนไม่เคยมีใครเป็นรัฐมนตรีมาก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วคุณจะถ้าเขาไม่ได้ทำเลย เอาเขามาทำเขาอาจจะเก่งทำได้หลายอย่างงานแต่ละกระทรวงมันมีความหมายมันมีวิธีการบริหารจัดการที่แตกต่างกันใช่ไหมอืม
ค่ะ ก่อนที่เราจะเก่งเราอาจจะมีวันที่เราไม่เก่งมาก่อนก็ได
ใช่อย่างคุณนะคุณไม่เคยทำเป็นผู้ดำเนินรายการอย่างนี้อ่ะ
้ ใช่ ในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน
คุณต้องทำมาตั้งกี่ปีกว่าจะพอใช้ได้ใช่ไหมเออ
เออนี่ยังได้แค่พอใช้ได้นะคะ